สวัสดีครับ มาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ผมกับอาจารย์ปรีชานะครับ ผมหรือร้านปรีชาปั๊มน้ำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผู้ที่เอาแต่สิ่งดีมอบให้ซึ่งกันและกันนะครับ กับพ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่ห่างไกลนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่แบบในละแวกกันดารหรือในจุดไหนนะครับ ถ้าหากท่าน ต้องการช่างปั๊มน้ำหรืออะไรเนี่ย มันก็ลำบากนะถ้าอยู่ไกลๆนะครับ ผมกว่าจะโทรหาช่างได้ ช่างอาจจะรับสายหรืออะไร บางท่านก็ให้คำชี้แนะไม่เต็มที่ บางท่านก็ให้ได้ไม่ให้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ มาตรงจุดนั้นนะครับ ส่วนหลายๆท่านก็โทรไปก็บอกว่าโอ้ยแพงอะไรอย่างนี้ก็มีหลายท่านเขาก็บ่นนะครับ บอกว่า ผมจึงทำคลิปแบบนี้ลักษณะแบบนี้ออกมาเพื่อที่จะให้ท่าน เอฟ ซี หรือพ่อบ้านแม่บ้านหรือพี่ๆน้องๆได้ศึกษาเรียนรู้ กับวิธีในการทำงานหรือวิธีในการพอนี่เป็นในแนวทางที่เราจะทำปั๊มของตัวเองนะครับ ในวันนั้นลักษณะนั้นในตรงนั้นว่าเราจะซ่อมแบบไหนแก้ไขแบบไหนในเบื้องต้นนะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยถ้าหากเรามองกันจริงๆแล้วไม่เยอะ ไม่เยอะครับผม แต่ให้มีความเข้าใจว่าเฮ้ย เราทำอุปกรณ์สิ่งนี้เราทำกับงานสิ่งนี้ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ เกี่ยวกับเรื่องแรงอัดเนี่ยแรงอัดมันจะแตกต่างหนึ่งแรงอัดของลม ลมคือถังลมนั่นนะครับผมถังลมถัง ถังเติมลมเครื่องเติมลมอะไรนั่นครับผมเติมยางรถอะไรนั่นนะ อันนั้นก็เป็นแรงอัดส่วนปั๊มน้ำก็เป็นแรงอัดแต่เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับเขาก็จะมีระบบพวกมอเตอร์ปั่นให้มีแรงอัดนะครับ กลไก ตามอาจารย์มองแล้วไม่เยอะนะครับผม ในความรู้สึกของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยได้นะครับกลไกเขามีไม่เยอะนะครับผม การทำเหล่านี้ หากเราตั้งใจจริงก็ไม่ยากเกินที่ควรนะครับก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้อาจารย์มีเรื่องอะไรเนาะ อืมมาแล้วปั๊มน้ำฮิตาชิ ประเด็น แกนชอบขาดนะครับปึ๊บถอดลูกปืนออกก่อนอันนี้คุณลูกค้าท่านส่งมาจาก แถวปทุมนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แกนขาดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ ปัญหาเยอะมากเลย แต่ถ้าเกิดจะส่งมาให้อาจารย์ซ่อม อันนี้ก็ส่งมาให้อาจารย์ซ่อมนะครับผมมาให้อาจารย์เชื่อมต่อแกนอะไรให้ ถามว่าแกนพวกนี้เนี่ยมี ตามบริษัทมีขายไหม ไม่มีครับผมเพราะว่าของมันนี้มาตามตัวนะครับ แต่ถ้าหากเราจะซ่อมเราก็จัดการดังที่ผมทำได้เลยนะครับผมครับเนี่ย นะครับ ส่วนลูกปืนแล้วแต่คุณลูกค้า ถ้าถ้าหากอยากให้ดีก็ส่งมาให้ผมด้วยนะครับลูกปืนนะครับ ไม่ต้องเอาแค่ลึกมาแต่ยังไม่ต้องถอดลูกปืนก็ได้นะครับผมส่งมาให้ผมได้เลยเดี๋ยวผมจะการต่อให้นะครับอันนี้คือลูกหลังอันนี้เป็นของอาจารย์เอง ส่วนนี้คือลูกหน้า แกนขาดตรงจุดไหนเห็นไหมแกนนี้ นะครับ อันนี้ ใช้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปต่อ ลักษณะต่อของอาจารย์เนี่ยก็คือเข้าโรงกลึงไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำเองนะครับอาจารย์เข้าโรงกลึง โรงกลึงเนี้ยอาจจะเข้าใจเนื้องานแต่ไม่เข้าใจกับหลักการนะครับต่อไปก็คดต่อไปก็แกว่งต่อไปก็ mark mark สปริงเหลี่ยมสปริง ต่ำสูงไม่เท่ากันนะครับบางร้านนะครับ แต่เกิดอยากให้ดีให้ชัวร์ เราอาจจะ วัดของเราก่อนก็ได้ว่ากี่มิลกี่เซนตรงช่วงนี้ช่วงนี้ ขาดระยะไหนตรงช่วงไหนเราก็ต้องจำรูปแบบของเราไว้ด้วยนะครับเวลาเราไป ทำเสร็จเราจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นแบบนี้หรือเราจะมีการถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปไว้ก็ได้เราจะได้รู้ว่า ชิ้นงานของเรา มี จุด เข้าลูกปืนตรงเข้าลูกปืนช่วงนี้อาจจะมีจุด mark อยู่ตรงจุดนี้ว่าเขาจะมีหลักการของเขาอยู่ตรงทุ่นตรงนี้นะครับผมอย่างนี้ เราก็ต้องจำลักษณะหรืองั้นเราก็ถ่ายรูปไว้นะครับ แต่ถ้าหากจะถอดมาให้อาจารย์ซ่อมจริงๆดูแลให้จริงๆ ต้องถอดมายังไม่ต้องถอดลูกปืน ให้ติดมาด้วยเลยครับผมส่วนใบพัด ใบพัดเนี้ย ต้องเอามาด้วยนะครับผมส่งมาด้วยเพราะว่าเวลาทำเสร็จแล้วเขาจะต้องมาลอง เข้าแท่นหมุนหมุนแล้วเขาจะดูว่า ปลายเขาจะแกว่งไหมมันจะแกว่ง เวลาทำเวลาทำเสร็จนะครับผม ถ้าหากเขากลึงไม่ได้ที่ เวลาเรา ไม่มีใบมา เวลาเขาจะทดสอบทดลองเนี่ย มันจะไม่ได้ที่นะครับผมแต่ถ้าเกิดมีใบพัดมาให้ผมด้วย จะดีมากๆมันจะได้ที่ เพราะว่าเขาจะมีเข็ม คอยชี้ตรงนี้หมุนว่าปลายมันจะสะบัดไหมปลายจะแกว่งไหมนะครับ อันนี้ถ้าเกิดจะส่งมาให้อาจารย์จริงๆต้องส่งมาทั้ง ใบทั้งลูกปืนนี่แหละ ลูกปืนไม่ต้องถอดส่วนใบนี้ต้องถอดไปแล้วแต่ก็เอาส่งติดมาด้วยถ้าหากจะส่งมาให้อาจารย์ทำให้ถ้าหากจะส่งมาให้อาจารย์ทำให้ซ่อมให้ดูแลให้นะครับก็ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมก็จะพาไปที่โรงกลึงแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับการ ทำวิธีการทำวิธีการอะไรของเขานี้ จะ ไม่ได้ถ่ายทำเนื่องจากอะไรเขาไม่ยอมครับเขาไม่ยอมเอา เทคนิคดีๆเอาความรู้ตัวดีๆในตรงจุดนี้ให้กับเราอันนี้ ก็ไม่ว่ากันเพราะว่า ส่วนอาจารย์ก็จะเอาแต่ แบบนี้ให้ อาจารย์ก็จะบอกให้หมดเลยเอาให้หมดเลยนะตรงจุดนี้ แต่บางที่เขาอาจจะมีปิดปิดปกปิดกันมั่งอะไรประมาณนี้ส่วนอาจารย์ไม่ครับ ให้หมด ถึงจะหมดหรือไม่หมดก็เอาจนนี้ผมไม่มีอะไรจะ นี่แหละคือผมรู้ตรงไหนผมก็บอกหมดมาตรงจุดนั้นนะครับผมรู้ตรงไหนก็บอกตรงจุดนั้นส่วน เอฟ ซี เอฟ ซี หลายๆท่านก็ดูแล้วก็พยายามศึกษาเอานะครับส่วนอันนี้ วันนี้นั่งคุยกันเนาะคุยกันยาวหน่อยนะครับผมเราก็จะพาไปทำในตรงจุดนี้เพราะฮิตาชิ ปัญหาตรงนี้เยอะมากนะครับผมส่วนมิตซูเขาจะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้ ของมิตซูนะอันนี้คือพูดพูดถึงของมิตซู เขาก็จะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้ แล้วเขาจะชอบแตกอยู่ตรงแถวรูน็อตแตกหรือ แหว่งหรือผุ ของมิตซูนี้จะลำบากนะครับผมจะแก้ไขยากมาก ของมิตซูเนี่ยจะต้องไปเทียบกับทุ่นมือสองเลยคือปั๊มตัวเก่าๆไปรื้อเอาหลายตัวจุดนั้นมา ส่วนฮิตาชิไม่ค่อยมีนะครับฮิตาชิไม่ค่อยมีแต่มิตซูนี่มีเยอะสำหรับแกนสำหรับทุ่นนั่นแหละครับผม แกนผุแกนแหว่งตรงรูน็อตแตกตรงรูน็อตบินอันนี้ของมิตซูนี่เราต้องส่งตัวนั้นมาเทียบว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นไหน mark ตูดมีกี่ mark mark หัวมีกี่ mark น้ำหนัก นะครับเพราะว่าทุ่นมันจะไล่ๆกันน้ำหนักแต่ละตัวแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูจะพานี่นะครับผมในกรณีที่เราทำเสร็จกลึงเสร็จเนาะตรงนี้เนาะที่เรากลึงเนาะป๋าเนาะ
อืม
อ่านี่ครับคือป๋าเขากลึงเขาเชื่อมเขาต่อ
เพราะตรงนี้มันจะไม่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 มีอะไรมาโดนไง
อ่าใช่
เออมันแค่ลูกปืนผ่าน
ตรงนี้ อ่าตรงนี้คือจุดนี้ที่ป๋าเขาเชื่อมเขาต่อแกนแล้วเขาก็จะทดสอบ
อ่าใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีรอยนูนขึ้นมา
อ่ามีรอยนิดหนึ่งไม่มีไม่มีปัญหาตรงจุดนี้เพราะเราเคยทำกันแบบนี้แต่ป๋าลองหมุนดูครับทำเสร็จแล้วต้องเทส เห็นไหม ปลายจะไม่แกว่ง ถ้าเกิดปลายแกว่งนี้ใช้ไม่ได้
นี่มาทางนี้มาดูนี่มันต้องมาดูทางนี้เพราะใบพัดมันจะจะหมุนอย่างนี้
อ่า ปุ๊บ
นะ
อืม อันนี้คือวิธีการเราเสร็จแล้วนะครับจะต้องมี
เออเพราะเพราะคือ ไอ้ลูกปืนเนี่ยมันจะเป็นตัวหลัก
อ่า
เหมือนกับว่าเวลาเราประกอบไง
อ่า
เนี่ยมันจะต้องอยู่ลักษณะนี้
อ่าแต่ถ้าเกิดปลายมันไม่นิ่งอะไรไม่นิ่งถ้าเกิดเราทำแล้วไม่นิ่งเนี่ยมันจะไปตีตรงเบ้าเบ้าในตรงใบพัดปั๊มน้ำมันจะใช้ไม่ได้
เออ อ๋อ บางบางทีบางทีถ้ามันบิดอย่างนี้เราก็ต้องพยายามทำให้มันตรง
ไม่ได้เลย อันนี้คือช่างผู้ชำนาญงานของผมนะครับท่านเก่งมากนะครับป๋า
ไม่
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วป๋าตอนนี้เจ็ดสิบ
ไม่ใช่ เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดโอ้โหดูสินะเนี่ยครับนี่นี่เป็นมืออาชีพของผมเลยนะครับนี่คือลงกลึง
ผมก็ทำมานานเขาเอาเอาเขาเอามาให้ทำ
นี่ทำมานานมืออาชีพเลยแหละ เออ
แรกๆมันก็เหมือนกับคนอื่นแหละ
อ่ะ
มันก็เวลาไปใส่แล้วมันก็บิด
เออใช่เหมือนกันแต่ตอนนี้แกทำมานานมากทำจนรู้งานหมดเลยอันนี้คือสถานที่ของท่าน
เออเพราะเขาไม่ได้มาบอกเราไง
นะครับนี่ลุงกึ่ง เชื่อใจได้นะครับผมมีงานมีอะไรก็ส่งมาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องกลึงนะครับครับก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับผมก็คือการส่งแกนหรือต่อแกนมาอันนี้ เอฟ ซี ท่านไม่ได้ส่งลูกปืนมานะครับซึ่ง เอาเฉพาะตัวมอเตอร์มาแต่อาจารย์ก็มีลูกปืนสำรองอยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะถอดออกไปถอดปีกหน้าออกนะครับ แกนฟอกมาแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับผม ก็ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ผมว่างานเนี้ยที่ทำทำที่ต่อต่อนี้ไม่เคยมีงานกลับคืนมาแก้หรือตีกลับมาเลยนะครับผมใช้ได้ทุกสถานที่นะครับส่งมา ทำได้หมด แต่ถ้าหากพอเราไปใส่ นะครับหากมันมีการ ตีกินข้างนิดๆเสียงดังปี๊ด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 นะเราพยายาม ประกอบไปเถอะประกอบไปแล้วก็อาจจะใช้กระดาษทรายแต่งแต่งขอบตรงใบนั้นสักนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้มีการเสียงดังแต่ถามว่าถ้าเกิดเราไม่แต่งเราประกอบแล้วเรา ฝืนไปงั้นอ่ะ ได้ครับผมเดี๋ยวไปเจอน้ำเจออะไรมันก็ยังเงียบเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันดังแบบแรงๆแบบ แสบหูอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะครับผมจะดังปี๊ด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 นิดๆอันนี้เราเทสน้ำได้เลยเราประกอบแล้วก็ผ่านน้ำได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะลงรูปลงรอยของเขาเองนะครับ อันนี้ นะครับ แกนสิบมิลนะครับผมก็จะมีแกนสิบสองมิลอีกใหญ่กว่านี้อีกนะครับผมอันนั้น การต่อจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งการต่อจะไม่เหมือนกันเพราะว่า ทุ่นตัวนี้หรือเพลาตัวนี้เขาจะมีอยู่สามขยักสองขยักแต่ละตัวนะครับจะไม่เหมือนกัน การทำพวกนี้นะครับแล้วก็อย่างที่รูปอย่างที่ผมให้ดูนะครับก็คือดังวิดีโอที่ให้ดูก็ เป็นช่างประจำของ อาจารย์ปรีชาเลยก็คือปรีชาปั๊มน้ำนะครับ อยู่กับท่านก็ทำงานอยู่ท่านนานมากนะครับ ต้องเป็นงานแบบนี้แล้วก็เขาก็รู้ด้วยนะครับรู้หลักเกณฑ์รู้ด้วยว่าเราจะกึ่งแบบไหนทำแบบไหนต่อแบบไหนเนี่ยเขาเก่งมากนะครับผมแล้วก็ ปรีชาก็ทำงานอยู่เขาก็ร่วมสามสิบปีสี่สิบปีนะครับผมตรงนี้ เขาก็มืออาชีพเลยแหละการต่อนี้เขาก็เข้าใจกับงานนะครับ ถ้าหาก ของคุณลูกค้าท่านใดมีลักษณะแบบนี้ถ้าแถวบ้านเราไม่มีในเรื่องทุ่นหรือเพลาหรือแกนอะไรพวกนี้ ไม่มีที่ทำไม่มีที่กลึงก็ส่งมานะครับแต่บางท่านอาจจะไปกลึงไปทำแล้วมันจะเบี้ยวมันจะคดนะครับมันจะคดนะครับเพราะว่าการเทสการลองจะไม่เหมือนเหมือนกันอย่างของร้านปลาเขานะครับ เขาจะมีที่ลองที่เทส ตีคอยวัดเขาจะมีเข็มวัดด้วยนะครับจะมีการกระดุกกระดิกเลยนะเขาจะ มีลูกปืนวางอีกกระทอดหนึ่งเขาก็จะหมุนทุ่นตัวนี้หมุนแล้วเขาก็จะมีเข็มคอย สะบัดเวลามันมีปัญหาคดมันก็จะมาตีสะบัดแต่เขาก็แก้ตรงจุดนั้นแต่อันนี้ ถือว่าผ่านเรียบร้อย นะครับ ก็ หลายท่านนะครับเจอปัญหาตรงจุดนี้ถ้าเกิดทำไม่ได้อยู่ที่บ้านเราทำไม่ได้มีอะไรหรือเอ้ย หลายๆท่านถ้าหากอยู่ที่บ้านเราทำไม่ได้กลึงไม่ได้ก็ส่งมา แต่ต้องส่งมาแบบที่ขาดนะครับผมแต่ที่ท่านกลึงแล้วไปทำแล้วเชื่อมแล้วฟอกแล้วแต่มันยังคดอันนั้นอาจารย์ทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นการทำมาแล้ว นะครับจะให้อาจารย์มาแก้ตรงจุดนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าอย่างอาจารย์นี้จะต้องมาแบบขาดขาดเลยมาในตอนเซตแรกเลยยังไม่มีการกระทำใดๆเลยอันนั้นส่งมา อาจารย์ก็จะมาจัดการให้นะครับ นี้ ผมก็จะส่งคืนนะครับผม อยู่ ปทุมอยู่ไหนผมก็จำไม่ได้แล้วครับผมเนี่ยผมก็จะส่งคืนนะครับก็ดังที่เห็นนะครับผมส่งมานะครับถ้าหากท่านทำไม่ได้หรืออะไรติดขัดในเรื่องใดก็ส่งมาไม่มั่นใจกับช่างทางบ้านเราก็ส่งมาเดี๋ยวปรีชาเขาจะดูให้จัดการให้นะครับผมอันไหนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกอันไหนได้ก็อาจารย์ก็จะดูให้แต่ส่วนมากส่งไลน์ส่งรูปส่งอะไรให้ผมดูก่อนผมก็ชี้จุดชี้ประเด็นได้นะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเล็กๆน้อยๆตรงจุดนี้นะครับสวัสดีครับกับอาจารย์ปรีชานะครับ